วัดเขาน้อยนะครับตอนนี้มีพระอาทิตย์ทรงกฎเป็นบารมีอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นพระอาทิตย์ทรงกฎนะครับ วันนี้เห็นพระอาทิตย์ทรงกฎที่ปู่องค์พญาอนันตนาคราชนะครับ ตรง พญาอนันตนาคราชนะครับ พระอาทิตย์ทรงกฎสวยงามมากๆเลยครับตอนนี้ นี่ของจริงของแท้ที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะครับนี่ครับ อาจะได้บันทึกไว้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี่อัศจรรย์จริงๆอัศจรรย์มากๆเป็นการรับรู้ในสิ่งที่เราทำเราปฏิบัตินะครับ ทุกๆท่าน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในขณะนี้ ขอทุกๆท่านขอให้ทุกท่านจงเจริญเจริญเจริญภาวนาทุกสิ่งอย่างไป นะครับ ขอทุกท่านจงเจริญรับสิ่งรับพลังงานจากนอกจักรวาล รับพลังงานจากจักรวาลอันเป็นที่ยิ่งใหญ่แห่งโลก นะครับผม